พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น วันรุ่งขึ้น ยอห์นเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาตนจึงกล่าวว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้นี้คือผู้ที่ข้าพเจ้าเคยพูดถึงว่า บุรุษผู้หนึ่งมาภายหลังข้าพเจ้า แต่นำหน้าข้าพเจ้า เพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมาให้ทำพิธีล้าง เพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักแก่อิสราเอล ยอห์นยังยืนยันอีกว่า ข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้างตรัสกับข้าพเจ้าว่า ท่านเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า ข้าพเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่า ท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ข้อคิดจากพระวรสาร เราได้ไตร่ตรองจดหมายนักบุญยอห์นฉบับที่ 1 บทที่ 3 ซึ่งให้ข้อคิดว่า ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ที่มีความเชื่อ คุณค่าของพวกเราจึงอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงที่ว่า พระเจ้าทรงรักเรามากและทรงเรียกเราว่าเป็นบุตรของพระองค์ ขณะนี้เราเป็นบุตรของพระองค์แล้ว ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้เราดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์ เราเป็นสมาชิกในครอบครัวพระเจ้า ชีวิตคริสตชนจึงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ละม้ายดังพระเยซูคริสต์มากขึ้น จุดหมายปลายทางคือ ควรกระตุ้นให้เราชำระตนเองคือการใช้ชีวิตอย่างถูกครรลองคลองธรรมและเป็นอิสระจากบาป